เอาละครับมาวันนี้กลับมาอีกครั้งกับ ROV กับน้องไอริของเราเอง นี่ครับ เริ่มเกมแล้ว โอเคมาเราตีคลิปก่อนเลย
The wind.
สอนเพื่อนสอน ทำไมมาแล้ว
Attention to Dragon Lane.
เฮ้ย ไม่ใช่มันวิ่งแค่สามครั้งเลยวะ
Tread softly.
หึ แล้วทำไมกูวิ่งได้ครั้งเดียววะเพื่อน ฮัลโหล กูเริ่มไม่ใช่นะ
Advance on the enemy. My path is clear.
แล้วมันวิ่งได้ครั้งเดียววะ ฮัลโหลกลับมา เล่นอีกครั้งยังไม่รู้เลยทำไมวิ่งได้ครั้งเดียว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เนี่ย
Pay attention to middle lane. Extinguish the self.
<laughs> เกินไปเพื่อนเกินไป ก็อย่างนะ
First blood.
นั่นน่ะ อ๋อ
Strike from the shadows.
นี่ พลาดแล้วครับไปตั้งค่ามึนๆเพื่อเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้
Like a leaf on the wind.
นี่เออดูวี นี้เราจะลงแรงกันให้เรากันนะครับเมื่อคืนซ้อมเดินตาหนึ่ง ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่อะครับก็ได้อยู่ ได้ไปซะน้อง
You have defeated an enemy.
ไปเอ้ยถึง นั่น AFK ไปหนึ่ง
An enemy has been defeated. My path is clear.
มาแล้ววะ อ๋อถ้าบิงแล้ว โดนศัตรูมันจะบิงได้อีกครั้งหนึ่งนี่เอง อ๋อ เฮ้ย
Pay attention.
An enemy has been defeated.
มันเตือนเต่าห้อย
Extinguish the self. Beautiful.
เฮ้ย ลาวิ่งเยอะเมื่อกี้ เฮ้ยอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย อ่ะโดน ไปหนึ่งโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่ง
Tread softly.
ขอบคุณครับ เฮ้ย สกิลไง อี
Strike from the shadows.
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
An enemy has been defeated.
โอ้ย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอ้ย มา กลับบ้านก่อนนะครับกลับบ้านก่อน
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเอาเรื่อง ทีมเรา นี่ครับการวาร์ปหน้าป้อมครับ คือการไหนวาร์ปหน้าป้อม
Like a leaf on the wind.
ได้ เอาดิเอาดิ เอาดิ
An ally has been defeated.
เอาดิ ว้าวดีข้างในอยู่แล้ว ไม่เป็นไร
An enemy has been defeated. Extinguish the self.
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ ไม่ไหวไม่อยู่เอาไม่ไหวครับ เฮ้ย thank you ครับ thank you thank you ช่วยกลางดีกว่า เดินถึงเลนครับช่วยซ้าย จะฝากดูเลนหน่อยก็ไม่ได้ บอกกันไป
An enemy has been defeated.
ช่วยเพื่อนกันไม่ตายไม่ตายเอาเลยเอาปะ เป็นเบาเปิดให้เราก็สกิลแป๊บนึง เรารอสกิลแป๊บนึง
Defeated an enemy.
ได้ประกันน้อง
Destroyed a tower.
โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องตอนนี้เอาเรื่องเอาเรื่อง
Double kill.
เอาเรื่องเฮ้ย double kill ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาเรื่องว่ะ ป้อมแตกไปน้องป้อมแตกไป ป้อมแตกไปครับ ว้าเอาเรื่องจังหวะนี้ คือไม่มีเดี๋ยวเขาเราก็ไปกลับไปช่วย นี่ก่อน เพื่อนไม่เอาดิ ไม่เอาดิเพื่อนไม่เอาดิ ไม่เอาดิเพื่อน ไม่เอาดิเพื่อน เกือบตายไปครับเกือบตายไปไอ้เรื่องลงมา อุ้ย ทีมเรา perfect กลับมาก่อนจังหวะนี้ กลับบ้านก่อน3-0-3ครับวันนี้น้องไอริเรา อ้าว เล่นแน่เลย
Ultimate!
เฮ้ย
Extinguish the self.
บอมเราไม่แตะสักป้อมจะไปได้ไง ไม่ได้ไงเพราะเราอยู่เล่นโกเอง
Double kill!
ทีมเราโหดที่สุดแล้ววันนี้จังหวะนี้ครับไม่มีใครอยู่เขาได้จริงๆเลย
Your team has destroyed a tower.
มา บาเจ้า รักซีเยอร์
Like a leaf on the wind.
เบาไม่ได้นะ ทำไมไม่มีตัวสกิลวะ เฮ้ยเลนกลางโดนคุณแล้วก็ไปต้องช่วยเลน กลางก่อน เพราะเขาโอยเลนกลางไง วิ่งสิครับมันก็เห็น รอจังหวะไหม รอจังหวะลงไหมรอจังหวะลงไหม3 2 1ว้าวกูโดน ได้
Tread softly.
เราคลิปทุกคนเราคลิป น้ำหนึ่งดอกน้ำหนึ่งดอก อะไรคือฟ้าเพื่อน
Ultimate.
อะไรฟ้ากูไม่รู้ เหมือนคูดาวมานาน
Your team has destroyed a tower.
แต่มันดี เฮ้ยอ๋อ อ๋อ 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 เออแตก
An enemy has been defeated.
เกือบ นิดนึงเกือบไปนิดนึง เกือบไปนิดนึง เอาวันดีครับเจ้าแวน อุ้ยเกือบแตกไปครับจังหวะนี้ของไม่รู้ออกถูกไหม ตอนนี้รู้
My path
ก็ยังไหวอยู่ ไหวอยู่ไหวอยู่เกมในเรื่องไม่ได้9 นาทีอ่ะ10 นาทีแล้ว
Pay attention to Dragon Lane.
โอเคครับเดี๋ยวผมลงไปเองก็ได้
Your team has destroyed a tower. Strike from the shadows.
ไม่ดีกว่า มานะ ช่วยเลย อุ้ยมีคนไม่ช่วยเพื่อนนั้นตายแน่นอน เรียบร้อยขอโทษที่ไม่ได้ช่วย
Softly.
ดอมมันยังดี ดอมมันดี บังอาจไอ้รินั่นน่ะ ฮะไปเจออะไร ขอโทษ เพิ่งอ่านเพิ่งเห็นแชทนี่แหละ อุ้ยหนึ่งด้วยโดนมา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  โดนมา ช่วย เอาขอโทษ เอาไป เอากูก็ได้เว้น โอ้ยยอดยอดยอดโหดเกิน พอได้ไหมล่ะ ไม่ได้ด้วย แมวก็ได้ เอาเดียวดิ เอาสิครับ
My path is clear.
ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ไม่ได้ ใครโดนอัลล่าสักคนหลากหลากหลาก สวยเปิดมังกรแล้วจังหวะนี้ เปิดมังกรแล้วจังหวะนี้
An enemy has been defeated.
เฮ้ย
Legendary.
ไม่ดูกันสักคนนึง เดี๋ยวที่คนหนึ่งดอก
Legendary.
กดเกินนะเพื่อนเพื่อนเอ้าโดน เอาดิเอาดิ นะครับ มาวัดนี้ ทำไมไม่ต้องไฟไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง ตอนที่คุณนึกคุณน่าจะไม่ได้อ่านด้วยซ้ำ เฮ้ย
Destroyed a tower.
เฮ้ย รถบีเบรก รถบ่มีน้ำมันนะ เฮ้ย ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดนครับไม่โดน เฮ้ย ปลอดภัย ทีนี้อย่าแตกแยกสิ
Like a leaf on the wind.
อ๋อ อะไรเพื่อน เห็นยังเห็นยังเห็นยัง ไม่ต้องเบื่อเพื่อน เรียบร้อยเพื่อนเพื่อนเบื่อไปแล้ว
Softly.
โดนเลย
Legendary! Shut down! Double kill!
เออเออ
Triple kill!
อุ้ยโหด
Attack the enemy Nexus!
เอา จบแล้ว จบแล้ววันนี้ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วย